พวงมาลัยคือการประดิษฐ์ตกแต่งพวงดอกไม้ที่นำเอาดอกไม้ใบไม้ชนิดต่างๆมาร้อยเรียงอย่างประณีตเข้าด้วยกัน ถือเป็นงานศิลปะทรงคุณค่าของไทยมาตั้งแต่โบราณกาล เดิมทีเป็นงานฝีมือที่สอนเฉพาะเจ้านายในวังเท่านั้น แต่ต่อมามีการสืบทอดไปยังรุ่นสู่รุ่นจนเผยแพร่อย่างกว้างขวางในปัจจุบัน มาลัยจากวังหญิงหรือโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงถือว่าเป็นการร้อยมาลัยที่สืบทอดรูปแบบดั้งเดิมตามแบบฉบับมาลัยราชสำนัก ด้วยความประณีตละเอียดและพิถีพิถันทุกขั้นตอน ตั้งแต่การพับกลีบ การร้อย การรูดมาลัยออกจากเข็ม การผูก การมัด และการทำดอกไม้ประดิษฐ์ จึงทำให้แตกต่างไปจากมาลัยทั่วไป และสามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็นได้เสมอ
อันนี้เขาดูสวยดีนะคะแบบคือเขาใช้กลีบของดอกกล้วยไม้กลีบของดอกรักแล้วก็ก้านของดอกรักอะค่ะมาทำเป็นมาลัยแปลกและสวยดีแล้วมันก็ทนด้วย เป็นการประดิษฐ์ที่แบบ ที่มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยบางทีข้างนอกเนี่ยจะเป็นแบบ เป็นดอกพลาสติกอะค่ะ
มาลัยห่วงรักคือมาลัยที่ใช้ในงานมงคลเป็นของชำร่วยแทนคำขอบคุณ ลักษณะเด่นคือร้อยด้วยดอกรักแกะเป็นซีกเป็นมาลัยกลมขนาดเล็ก แต่งด้วยดอกบานไม่รู้โรย โดยอาจร้อยด้วยกลีบรักเดี่ยวล้วนไม่มีลาย หรือใส่ลายเกลียวด้วยแกนดอกรัก ซึ่งหากลูกๆคนไหนจะนำไปร้อยและมอบให้คุณแม่ เป็นสื่อรักแทนใจในปีนี้ก็ทำได้ไม่ยาก
ตรงนี้นะคะเป็นดอกอุบะเนี่ยอาจจะใช้เป็นดอกธรรมชาติก็ได้
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นดอกบานไม่โรยเลยก็ได้แต่ถ้าที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ
อืม ค่ะ
คือดอกกล้วยไม้นะคะ
อืม
ตัวนี้มีหลายนี่สีฟ้า ดอกไม้สีฟ้ามีด้วยเหรอ
ค่ะ
อันนี้เราใช้ดอกกล้วยไม้นะคะ สีขาว เรานำมา ดูดสีขึ้นมาเพราะว่าเนื่องจากพอเราพูดถึงคิดถึงเนาะวันแม่
อ๋อ ค่ะ
นะคะจะเรารู้สึกเหมือนนอกเหนือจาก ดอกมะลิแล้วเนี่ย เราจะเห็นสัญลักษณ์ของสีฟ้า นะคะ ซึ่งเป็นสีประจำ วันเกิดของสมเด็จพระราชินีท่าน
ค่ะ
เราจะเริ่มนะคะ ก็คือ นี่กลีบรักนะคะกลีบรักเนี่ย มันจะมีช่วงที่ป่องๆนะคะ
ค่ะ
เราเอาไปทาง ตรงกลางแต่เยื้องไปทางด้านหาง นะคะ เรียงลงไป แล้วก็ ร้อยอีกชั้นหนึ่ง สับหว่าง ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนครบ70ดอก 50-70 ดอกตามที่เราตั้งใจไว้ว่าเราอยากจะพวงใหญ่แค่ไหน
ค่ะ คือสับหว่างกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ
เมื่อเราฉีกรักจริงๆแล้วจะเหลือ
ตัวแกน
ตัวแกน
ค่ะ
นะคะให้ใส่ไปก่อน2กลีบ2กลีบรัก1แกน
อืม
แล้วก็2กลีบรัก
อ๋อหนึ่งแกนแล้วก็จะตามด้วยสองกลีบรักใช่ไหมคะ
ใช่เช่นนี้ไปเรื่อยๆค่ะพอสับหว่างปุ๊บเนี่ย เขาก็จะอยู่เยื้องไปอีก1ช่องเยื้องไปอีก1ช่องเยื้องไปอีก1ช่องเสมอ
คือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมด
ค่ะ
แม้ว่าการร้อยมาลัยตามแบบฉบับราชสำนักยังคงมีผู้สืบทอดน้อยโดยเฉพาะในหมู่คนยุคใหม่ แต่ตราบใดที่ยังมีคนสนใจก็เชื่อได้ว่าจะยังสามารถอยู่คู่กับประเทศไทยต่อไปได้ และแม้ยุคนี้จะมีสิ่งของที่ใช้สื่อรักแทนใจให้กับบุพการีอีกมากมายแต่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันพวงมาลัยก็ยังคงทำหน้าที่เป็นสื่อกลางสานความสัมพันธ์และสร้างความสุขความประทับใจให้กับผู้ให้และผู้รับมาโดยเสมอ ปวีณา ปทุมานนท์ทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน